ตอนนี้อากาศที่สวีเดนก็อยู่ใน 14 องศาครับผม หน้าร้อนครับ แต่วันนี้ฝนตกครับผม ลมบึ้มบึ้มบั้มครับนี่ครับ ต้นไม้ครับ บรรยากาศโดยรอบรอบร้านครับผม นี่ครับ ลมแรงครับ ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดปุดๆเลยครับ มาไปนะครับผม 10 นาทีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับลุงคำคนไกลบ้านกันแล้วครับผม วันนี้ลุงคำก็มีเมนูนำเสนอให้แล้วครับผม วันนี้ครับผม นี่ลุงคำว่าจะแปลง กุ้งครับผม กุ้งช็อต ไปทางดิบๆนั่นเลยครับผมนี่ครับผม กุ้งช็อตครับผม นี่ครับ กุ้งก็ได้มาอยู่10 กว่าตัวนี้นะครับผมนี่ครับ กุ้งตัวใหญ่แล้วนะครับนี่ครับ วันนี้ว่าจะลองแปลงกุ้งช็อตครับผม เราต้องแกะกุ้งก่อนนะครับผม แกะแล้วก็เอามา ล้างน้ำครับล้างเกลือ ล้างแป้งนะครับผม แล้วก็ไป ล้างด้วยน้ำ พวกน้ำโซดาเนาะหรือว่าน้ำแก๊ส หรือว่าน้ำเบียร์ก็ว่าไปครับผม แล้วแต่ ถนัดหรือว่าแล้วแต่ที่มีครับผม เอาติดตามเลยครับ เอา ไปดูเครื่อง เนี่ยก็น้ำจิ้มครับผม จิ้มอะไรก็ กุ้งนะครับ กุ้งช็อตเขาครับผมติดตามไปเลยครับผม นี่ครับ กุ้งเขาครับผม มาครับผมเรามาดูน้ำ ช็อตเขาครับผม ก็มีอย่างนะครับผม มีพริกขี้หนูครับผม แล้วก็มีผักป้อมครับผม เอาฮากก็ได้ครับผมหรือก้านมันก็ได้ครับ แล้วมีกระเทียมครับ แล้วมีมะนาวครับผม แล้วมีอย่างนักครับผม แล้วก็เครื่องปรุงก็มี ชูรสเหียน้ำปลาเหียน้ำตาลเหียน้อยครับผม แต่บางคน เอากับพริกเขียวนะครับผม แต่วันนี้ลุงคำจะ ใส่ตึงแดงตึงเขียวครับผม ถ้าเขียวผมลุงคำว่ามันเหม็นเขียวครับผม แต่บางคนก็เอาใบโหระพาใส่ด้วยนะครับผม ปั่นเข้าไปด้วยนะครับ มันจะได้ดับคาวนะครับ แต่ว่าใบโหระพานี่น้ำ จิ้มตัวนี้จะไว้เมินบ่ได้นะครับผม ก็แล้วแต่สูตรใผสูตรมันนะครับผม แต่สูตรลุงคำจะบ่ใส่นะครับ ใส่ก้า ผักป้อมเหียนะครับ พริกเขียวพริกแดงครับ แล้วก็มะนาวเหีย กระเทียมเหียนะครับ โอเคครับผม เอามาแกะกุ้งกันเลยครับผม ติดตามกันเลยครับ ฝากช่องด้วยนะครับผม ลุงคำคนไกลบ้านนะครับผม ช่องน้อยๆ นะครับผม มาครับผม เอามาแกะกุ้งกันนะครับ นี่ครับ แกะนี่นะครับ มันจะมีตัวนี้หางนี่ครับ ต้องหักออกนะครับ ที่หักแล้วครับ นี่ครับ มันจะมีปลายแหลมๆ นี่ครับ นี่ครับ ที่แกะกุ้งนี่ครับ เหมือนเขาแกะหน่อครับผม มันต้องม้วนด้วยครับ ครับ นี่ครับ เหลือหางไว้นะครับผม จะได้สวยงามครับผม นี่ครับ ท่านใดอยากกินก็ลองไปทำดูก็ได้นะครับผม กุ้งช็อต คนที่ชอบกิน โหดๆ นะครับผม ดิบๆ นะครับ นี่ครับ พอดีเฮามีหมึกสดครับผม ก็เลยต้องใช้กุ้งแทนเอาครับ แกะไปเลย นะครับ เอาหางปลายหางนี่ครับ ระวังแตงมือนะครับผม ปวดนะครับ อันนี้ได้ 10 กว่าตัวครับผม กุ้งเฮาวันนี้ครับ แล้วก็ผ่าหลังครับ ผ่าหลังแล้วก็ล้างเกลือ ล้างด้วยแป้งครับ แป้งมันนะครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ครับ กุ้งสดๆ เลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผ่าหลังครับผม ล้างครับ ครับผม ผ่าหลังเลยครับ นี่ครับ ผ่าลึกๆ หน่อยครับผม น้ำซอสเขาจะได้เข้าในครับผม นี่ครับ ขาวจั๊วะ ใส่กะละมังไปนะครับ ผ่าไปเลยครับ ผ่ากลางนี้นะครับ มันจะมีเส้นนะครับผม ถ้ามีเส้นก็ออกนะครับ เส้นกลางนะครับ นี่ครับ ขาวจั๊วะเลยครับผม ถ้ามือใหม่ก็ระวังนะครับผม ขาวจั๊วะจั๊วะ สดๆ นี่ครับ มาครับผม เอามาล้างกันเลยครับ เนี่ยครับผม ใส่เกลือเลยครับ ใส่เกลือแล้วก็มาขยำยำยำนะครับ กุ้งจะสดขึ้นมาครับผม ให้ดมกลิ่นไปแล้วครับ กุ้งก็มันเป็นของทะเลครับผม นี่ครับ จะนิ่มตัวเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำครับผม นี่ครับ มันจะออกเมือกๆครับผม มื่นๆนะครับ ลื่นๆนะครับ นะครับ ล้างน้ำครับผม ครับ ล้างเลยครับ น้ำไปเลย นี่ครับ เทน้ำออกครับ ล้างหลายๆรอบนะครับผม แล้วมันจะเค็มครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้างด้วยแป้งนะครับ แป้งมันครับผม นี่ครับ ล้างแป้งมันแล้วก็เอาไปล้างด้วยน้ำโซดา หรือว่าน้ำแก๊ส หรือว่าน้ำเบียร์ก็ว่าไปครับผม แล้วแต่ถนัดครับ แล้วแต่มีบางอย่างวัตถุดิบครับผม นะครับ สองรอบสามรอบล้างไปเลย แล้วเดี๋ยวเราตามด้วยแป้งครับผม นี่ครับผม เริ่มใสจริงๆแล้วครับ นี่ครับ มาครับผม หลังจากที่เราล้างกับเกลือเสร็จแล้วครับ ล้างแป้งต่อไปครับ ล้างแป้งต่อครับ กับแป้งนะครับผม เอามือขยำขยำหน่อยครับ เอามือขยำ ถ้ามันฝืด เราเอาน้ำใส่หน่อยครับผม นี่ครับ ใส่น้ำหน่อยครับ ถ้ามันฝืดเดี๋ยวกุ้งเราจะแหลวครับผม เราต้องมีน้ำให้ด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วกุ้งเราจะขาวเด้งๆครับผม นี่ครับ เดี๋ยวกุ้งเราจะเด้งนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขอล้างก่อนครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ มาล้างน้ำครับ ล้างด้วยน้ำเย็นนะครับผม ครับ ใส่ตะกร้านี่เลย ใส่ตะกร้าเลย กะละมังนี่เลยครับผม นี่ครับ ใส่ลงไป ล้างน้ำครับผม ล้างสะอาดสะอาดนะครับผม ครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับผมหน้าตาของเรา รอบสองครับผม นี่ครับ สดๆเลยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมันจะเด้งดึงๆครับผม นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหมักน้ำโซดาครับผม มาครับผมเอามันแจ้น้ำแก๊สเลยครับผมนี่ครับ กุ้งสดๆเลยครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเลยใส่แก้วเลยครับนี่ครับ ลงไปเลยครับผม เทลงไปเลย นี่ครับ นี่เทลงไปเลยครับผม ออกปุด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 นะครับ ลงไปเลย นี่ครับ นี่ครับผมใส่ลงไปเลยครับนี่ครับ น้ำเดี๋ยวปุดปุดปุดนะครับ นี่ครับผมหน้าตามันนี่ครับ หมักไว้นะครับ10 นาทีครับนี่ครับ เช่เป็นน้ำแก๊สนะครับ น้ำโซดานะครับหรือว่าน้ำโซดานี่นะครับผม นี่ครับ โอเคครับผมเอามาทำน้ำจิ้มก่อนครับ น้ำช็อตครับผม ติดตามมาเลยครับ นี่ครับ สดๆนะครับ น้ำมาบุดบุดบุดนะครับ มาครับผม เอาเครื่องปรุงนะครับ ก้านผักชีครับผม นี่ กระเทียมพริกขี้หนูครับ เดี๋ยวเอาไปปั่นครับ สับเป็น ตอนเป็นตอนครับโลโกกักว่าไปครับผมนี่ครับ นี่ครับ ใส่ด้วยกันเลย มะนาวไปเลย นี่ครับมะนาวครับ เปรี้ยวจี๊ดนะครับผม จี๊ดจ๊าดครับ นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับในเครื่องปั่นครับ โถปั่นนะครับ นี่ก็เอาบีบน้ำเข้าใส่ครับแล้วก็ปั่นครับผมนี่ครับ มาครับผมปิดฝาเลยครับ ปั่นเลยครับผม นี่ครับผมหน้าตา น้ำช็อตเฮาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวปรุงรสกันเลยครับผม มาเลยครับผมมาปรุงด้วยกันครับ เริ่มเล่นชูรสครับผม ใส่ลงไปเลยครับ น้ำตาลครับผม1ช้อนโต๊ะครับ ชูรสกินกึ่งช้อนโต๊ะครับผมนี่ครับ ใส่อันนี้น้ำปลาครับผมน้ำปลา ใส่ไป3ช้อนนะครับ นี่ครับ เอามากินพอครับผม กดเข้าไปครับ หอมห่วยๆครับ ครับผม มาแล้วครับผมหลังจากที่เราแช่ได้10 นาทีครับ นี่ครับเอากันครับ นี่ครับ เทน้ำออกเลยนะครับ นะครับเอาน้ำนะครับ นี่ครับผม นี่ครับน้ำตีครับ ใส่ได้น้ำไหมครับ เดี๋ยวมาใส่ช็อตครับผม มาครับผม มาใส่ช็อตกันเลยครับนี่ครับ ใส่ไปนี่ครับ ใส่ลงไปเลยนี่ครับผม เต็มจะมะ ช็อตเลยครับ ใส่แล้วก็แช่ไว้สัก5 นาทีนะครับผม นี่นะครับ ขาวจั๊วะเลยครับผมนี่ครับ นี่ มาครับผม เทน้ำช็อตเลยครับผมนี่ครับ ลงไปเลย สู้ ครับ กดเลยนะครับผมนะครับ นี่จัดไป5 นาทีครับผม เดี๋ยวมาจิ้มครับ นี่ครับหน้าตามานี่ครับผม ช็อตแล้วครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้องเอามาจิ้มพอครับผม กุ้งช็อตครับผมนี่ครับ เอาข้างเคียงครับ นี่ครับผม สดเลยครับผมนี่ครับ สดเลยครับนี่ครับ นี่ครับ มาเลยพี่น้องเด้อนะครับ ผักกับผมมีเดียครับ ครับ ง่ายจริงๆครับ ครับนะครับ ความกรอบ สุดยอดครับผม จะได้ขอฝากคลิปเลยครับผม ลุงคำคนไกลบ้านครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม คลิปหน้าปะกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ครับ